โอ้บักไงเลย
บักไงวะ
โอ้ดาวพี่น้องครับผม
เรื่องแบบนี้ฮะ พี่น้องครับผม
โอ้ดาว นี่
รู้เรื่องแบบนี้
เต็มหนึ่งเต็มหนึ่งพี่น้องครับผ้มแหกมานเลยดิ
โอ เออ
โอ้หางมันใหญ่ขนาดเนาะโอ้ดาว
โอ้โห
อือหือ
รู้เรื่องแบบนี้ฮะ
มา
ไปไปล่องนี่จะบอกเขา
ด้วยการบาทนี้
อ่า
ล่องนี้ยังไม่สั้นเลย
สมกับการรอคอยอยู่แบบนี้ฮะ
เนาะโอ้ยผู้ดาวพี่น้องครับผมผู้ดาว
พูดว่าเกี่ยวไหม
มันอยู่น้ำ
หางครับพี่น้อง
อือ
เทคนิค
เออตัวคน
หือผู้ดาว
ไอ้เบาะเทคนิคน่ะ
คนละตัวแล้วกันตัวนึง
เอามันผ่าน
เออก็คนละตัว
คนละตัวกับติดจนยังบ่ถึงไง
ดึงเลยดึงห่างมันลั่นแล้วก็แล้ว
โอ้
เอาว่ามันผ่านอันอันผูกไว้ดินี่บ่แม่นแต่เนาะ
เนี่ยเยอะ
กูเกือบบ่ถึงได้ฮะ
โอ้หนุ่มเอ้าบ่ทางไหนก็ยิงเงียงเนาะบัดนี้
เฮ้ย
ถึกขา
เกือบนิ้วได้ไงพี่น้องครับผม
โอ้ยเวลาอยู่
เบิ่งแผลครับพี่น้องเอาโหดขนาดยิงนิ้ว
เกือบบ่ได้
โอ
ปลาถูก้แขนไว้เลย
ย
ไปนี่ไปนี่เป็นย้ายไปนี่
มันนะ
ไปอยู่นะครับผมได้เต็มหนึงแล้วไปครับผมถาดเต็มต่อไปครับผมอืออยู่เสียเนาะ
โอ้เกือบบ่อยู่นี่แหม่ เข้ากลางเข้ากลางกัน
เกือบบ่อยู่ตัวหันเกือบบ่ถึก
กระถือนั่นนางง้อยเกือบบ่อยู่
เกือบบ่ถึกซ้ำนะหัน
ตัวใหญ่แฮะ
นี่แหละครั้งแรก
อื้อหือ
โอ้ใหญ่ขนาด
ป้าบตัวเซียนอีหลี
เอาไปครับผม เอกเอกเอก